สวัสดีค่ะ My Honey Magical เป็นมากกว่าการดูดวง เป็นเพื่อนคุณ Entertainment ให้คุณเราก็กลับมาเจอกันใน Random นะคะ กับคอนเทนต์ยิ่งใหญ่ค่ะทำไมถึงยิ่งใหญ่ เพราะนี่คือ New One นะคะ เป็นไพ่ใหม่นั่นเองนะคะซึ่งเพิ่งจะแกะกล่องเดี๋ยวนี้บัดนี้นะคะไพ่ใหม่ เอาจริงๆเลยคือปีนี้ยังไม่ว่างนะคุณ <laughs> ยังไม่ได้ซื้อไพ่ยังไม่ได้ไปช็อปนะคะเพิ่งจะว่างหรือเปล่าก็ยังไม่ว่างอีกนะ แต่พอดีจะต้องจัดสรรส่งเอกสารส่งไพ่นะคะให้กับนักเรียนซึ่งอยู่ต่างประเทศ ทีนี้วันนี้ก็เลยได้มีเวลานะคะ ก็เลยจิกมาสักหนึ่งนะคะ กับคอนเทนต์ของเราคำตอบที่ชัดเจนในใจเขาที่มีให้คุณวันนี้คุณเป็นใครในชีวิตเขาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะถามต่อแล้วแต่ไพ่จะบอกเอาจริงๆเลย เรายังไม่เห็น เราไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ ดังนั้นความตื่นเต้นนะคะฮอร์โมนมันก็จะแบบ มันจะพูดได้เยอะคุณนะ อาจจะเมาส์มอยกันนานหน่อยเอาสักหมดสำรับเลยเป็นไงนะคะ กับคอนเทนต์นี้มองไปที่ไพ่เอาไม่ต้องเลือกนะจ๊ะมองมาที่มือนี่แหละนะ ค่ะ เอายังไงดี ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกช่องทาง ทุกคำพูดทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกวีรกรรมที่คุณติดตามเรามานะจ๊ะ บางท่านอาจจะชอบ บางท่านอาจจะไม่ชอบ บางท่านอาจจะเฉยๆ ดูไปงั้นแหละแต่ดูไปดูมา ยายหวานนี่จริตจะกล้าหน้าตบ มันไส้นะ ก็ชอบอยู่แต่พูดเยอะไปหน่อยนะ บางคนก็ว่ากันค่ะ ไม่อินไม่น้อยไม่ซีเรียส ถ้าหมออินก็ปล่อยอย่างที่บอก ขออนุญาตครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาท่าน ขออนุญาตหยิบไพ่แทนคุณ อันนี้เป็นไม้แกะกล่องมาดูกันซิพลังงานบริสุทธิ์ พลังงานสุดๆเซ็งสดๆซิ่งๆนะคะ อยากจะบอกอะไรคุณเกี่ยวกับเขาคำตอบที่ชัดเจนในใจเขานะฮะวันนี้ขออนุญาตกรีดอีกสักรอบอะไร เพราะ ไพ่ที่ดีเขาว่ากันว่าจะต้องกรีดไม่หักและไม่งอนะ ถ้าไม่หักไม่งออยู่แล้วถ้ามือดี <laughs> ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันซิขออนุญาตแล้วเนาะโอเค พลังงานจากไพ่บริสุทธิ์บริสุทธิ์จริงๆใหม่แกะกล่องมาดู ไพ่อยากจะสื่อสารกับใคร Knight of Chalice อัศวินถือถ้วยอะค่ะ อัศวินที่คิดถึงคนรัก คิดถึงแฟน ตัวของผู้มาเลือกเนี่ย คุณอาจจะรุ่นราว รุ่นไหน รุ่นยังไม่แก่เท่าไหร่ ยังก็ไม่อ่อนเท่าไหร่ ไม่ใช่เด็กโตแล้วล่ะ มีอันจะกิน มีความคิดเป็นของตัวเอง มีเสน่ห์ มีความสุข นั่งอยู่ริมธารอ่านหนังสือเป็นกอง มีความชาญฉลาด มีความละเอียดละออก็ได้ วันนี้คุณน่าจะคิดถึงแฟนอะถ้าคุณเป็นหญิงคุณก็สลับพลังงานได้เลยนะรูปตรงนี้มีผู้หญิงเหมือนคิดถึงแฟนผู้ชายคนเนี้ย ถ้าคุณเป็นหญิงก็สมมุติว่าภาพวาดเนี่ยมันเป็น ผู้ชายแล้วกันนะคะประมาณนั้นคือคิดถึงแฟนตัวของคุณคุณคิดถึงคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆนั่นแหละ คุณอาจจะหลับฝันคะนึงหาขออนุญาตดูข้างล่างสิ อันนี้คืออะไร8ถ้วย Chariot Nine of Swords คุณต้องการทำอะไรสักอย่างหนึ่ง Temperance คุณรอคอยการกลับมาของคนรักคุณคิดถึงคนรักน่ะ นะคุณคิดถึงวันชื่นคืนสุขที่เคยกินดื่มด้วยกัน แล้วก็คุณอยากจะทักหาเขาใจของคุณแต่คุณก็ลังเลและสับสนไม่เอาดีกว่าไปเล่นไปอ่านหนังสือน้ำตกอะไรประมาณนี้คุณไปทำอย่างอื่นโดยที่คุณก็ยังคิดถึงเขาคุณเอาเขาออกจากหัวไม่ได้นั่นแหละนะฮะโอเคประมาณนี้ มาดูเขาดีกว่า เขาเป็นใคร ขออนุญาตกรีด งามๆซิ โอเค มาดูกันนะคะว่าเขาเป็นใคร เราจะวางอย่างนี้เหรอไม่เราจะหยิบตัวตนก่อน5ใบแล้วกัน ว่าเราจะเปิด ว่าใช่คนของคุณไหมนะคะ แต่อย่างไรก็ตามไม่เอาไปตัดสินใดๆในความสัมพันธ์เนาะ ผู้อ่านเนี่ยเปิดเองนั่งอยู่คนเดียว นะ <laughs> ค่ะมาดู10เหรียญ King of Swords Four of Swords เดี๋ยวหยิบเกินคุณไม่ อันนี้อะไรคะไพ่ใหม่นางก็จะดู The Hangman King of Pentacles ไพ่ที่เกินมาคือ Nine of Chalice อ่ะตะกี้ก็ Nine ไม่ใช่เหรออันนี้ก็ Nine อีกละ อะไรของเธอเธอดูผิดหรือเปล่าไม่ผิด ขอ อนุญาตหยิบไม้กายสิทธิ์คนคนนี้ของคุณอาจจะมี กรกฎพิจิกมีนมิถุนตุลกุมและ พฤษภกันมังกรค่ะ เขาตัวตนเขาในวันนี้เขาอยู่กับครอบครัวเขามีความสุขดีเขาเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ปฏิบัติพัดวีดูแลลูกหรือเป็นใครสักคนในหนึ่งในนี้อยู่กับครอบครัวใหญ่มีหน้าที่การงานมีความอุดมสมบูรณ์มีบ้านมีเงินมีความสุขอยู่กับสิ่งที่อยู่ณปัจจุบันค่ะคือตัวตนเนาะความรู้สึกแล้วสิ่งที่ดึงดูดเขามีอิทธิพลต่อเขาคือ เจ้านาย งานธุรกิจของเขาวันนี้ เขาจะต้องทำหลายสิ่งและหลายอย่าง ดูเหมือนมันไม่เป็นใจเหมือนมีคู่แข่งเนาะ กราฟมันตก มันจะต้อง action ทำงาน แล้วก็รู้สึกเครียดเหนื่อยมากนะคะ ตรงนี้เป็นสี่ดาบ ยังปลีกตัวไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ ยังคงอารมณ์เหรอ อยากจะหยุดทุกสิ่งทุกอย่างไว้ดูงานล้นมือ ดูเหนื่อย เขาขอหยุด Hanged Man ตรงนี้มันเป็นแบบ ไปแช่น้ำอุ่น ไปออนเซ็นหรือไป คือมันไม่ไหวแล้วร่างพังขอพักก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่ทำอะไรเพื่อครอบครัวเพื่อส่วนรวม ตรงนี้เป็น King of Pentacles เขาหวังว่าเขาจะมีสตังค์เขาอยากจะ เอาตังค์ไปให้แฟนอะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะ คุณหรือเปล่านะ ตรงนี้เป็นคนที่อยู่ในใจค่ะ มาดู อันนี้คือตัวตนเขา มาดูค่ะ มาดูไพ่อยากบอกอะไรคุณ เดี๋ยวขออนุญาตกรีด ขอให้ไพ่เชื่อมโยงกับทุกท่านนะไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม อุ้ยตาย อ้อมไปไหน อันนี้คือสไตล์หรือว่าเธอแกล้งเนี่ย ฉันเห็นเธอทำร่วงทำหล่น เปิดไพ่จะปีสองจะ2 ปีก็ยังร่วงอยู่เหมือนเดิม อ่ะยิ่งว่ายิ่งเอาใหญ่ แสดงเยอะไป คำตอบที่ชัดเจนในใจเขา คำตอบของเขา เขาให้คุณเป็นใครเนาะคำตอบที่ชัดเจนสมมุติคุณเคยถามว่าเราเป็นอะไรกันคะ เราเป็นอะไรกันคะ วันนี้คุณคิดกับฉันยังไง คุณต้องการจะเอายังไง คุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ 7เหรียญ ไปสิจ้าเบบีฉันเก็บผลไม้เก็บแอปเปิลให้ได้เต็มกระบุงฉันจะไปฝากเธอ แอปเปิลเนี่ยเขาว่าเป็น อาหารที่เป็นอายุวันวัฒนะ กินแล้วสวยกินแล้วเด้งคุณรู้ไหมแอปเปิลเนี่ยไม่ต้องแช่ตู้เย็นแต่เก็บไว้เป็นเดือน2เดือน3เดือนนะมันไม่เน่าไม่เสีย ดังนั้นคนที่กินมันจะทำให้ เด้งผิวเด้งผิวเด็กอะไรประมาณนี้ แต่ เมล็ดของแอปเปิลมีสารอะไรที่ดังๆอยู่ในช่วงนี้นักเรียน ไซยาไนด์แอม <laughs> มีในหน่อไม้ในมันสำปะหลัง ในไหนอีกคะเมล็ดของแอปเปิลก็น่ากลัว แต่อะไรที่อยู่ใกล้ๆมันกลับมีประโยชน์ดูสิ คุณอนันต์ก็โทษมหันต์มาดูเรื่องของเขาดีกว่าและคุณ อย่างนี้ก็ดึงไพ่ออกมา2ใบโอเคเขาอยากออกปล่อย งั้นเราจะเอามาไว้ตรงนี้ โอเค ขออนุญาตอ่านนะคะตัวหนังสือก็อะไรเนี่ย เขาให้คุณเป็นใครคำตอบที่ชัดเจนในใจเขา เป็นคนที่อยู่ในชีวิตนี่แหละ เป็นคนที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูล อะไรคะไปเตะอะไรเขาอีก เป็นคนที่อยู่ในชีวิตอยากจะเก็บคุณไว้ นะคะ7เหรียญ เราจะอ่านไพ่ไปด้วยบางคนบอกอ่านไพ่ด้วยเหมือนอยู่ในห้องเรียนคุณครูหวาน <laughs> คู่ประหวานนะจ๊ะคู่ดุนะ นี่คืออะไร Nine of Swords The Wheel of Fortune ก็คืออัศวินถือดาบเนาะ7เหรียญอัศวินดาบ The Wheel 8ถ้วย และ Two of Wands ว้าวนี่มันแม่มดชัดๆ มีกริดด้วยมีไม้กายสิทธิ์เราอยากได้กริดอ่ะ <laughs> ค่ะ โอเค เขา คำตอบที่ชัดเจนในใจเขา ที่มีให้คุณในวินาทีนี้เขาอยากเก็บคุณไว้ในชีวิต เขาบอกว่าคุณคือโชคชะตา คุณคือ destiny คุณจะไปไหน คุณไปไหนไม่ได้ คุณเป็นลูกไก่ในกำมือ คุณเป็นแอปเปิลในกำมือ เขาจะเก็บคุณไว้ โดยที่ คุณคิดว่าคุณเป็นใช้เป็นตัวเลือกเหรอ มันไม่ใช่ นะ เขาเก็บคุณไว้ในชีวิต ไม่ได้เป็นตัวเลือก 7ถ้วยสำหรับนี้เป็นเหมือน มันมากับ อัศวินถือดาบ แต่มีถ้วยตรงนี้ เขากำลังจิบไวน์หรือว่าไง เขาจะ action ถ้าวันนี้ยังไม่ชัดเจน เขาจะชัดเจนเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเหมือนเขารอเวลาอยู่ The Wheel เขามองว่าคุณเป็น destiny เป็นโชคชะตาแห่งรัก หรือเทวดานางฟ้ากำลังหมุนกังหันเนี่ยให้มาถึงเวลาของคุณ นะคะเพื่อที่จะอะไร 8ถ้วย พิจารณาใหม่ เมื่อถึงเวลาแล้ว เขาจะเลือกคุณ ถ้าวันนี้ยังมีสองอย่างมีกริดและไม้กายสิทธิ์เนี่ยยังเลือกไม่ได้ ก็ต้องเลือกในสิ่งที่สำคัญที่สุด อาจจะเป็นคุณกับงานนะฮะไม่ใช่คุณกับใครไปดูต่อ เพราะใต้สำรับเนี่ยมีหนึ่งดาบหนึ่งดาบคือหมายเลขหนึ่งคือหมายเลขแห่งชัยชนะหนึ่งดาบคือไพ่ที่ดี ดาบอาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาแต่หนึ่งดาบคือชนะทุกอุปสรรคปัญหาค่ะ คุณก็ยังเป็นคนสำคัญนะคำตอบที่ชัดเจนในใจเขาที่มีให้คุณในวันนี้ใช่ค่ะ เขาจะ action เขารอบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะให้ชัดเจน หรือรอให้งานปิด job อะไรประมาณนี้ค่ะ รอทำไมคะเหตุผลที่รอ เพราะมีตัวเลือกอื่นหรือเปล่าสองไม้นี้จะขยายให้จ้ะวันนี้จะขยี้ขยำซักให้หมดเลยค่ะซักประวัติซักผ้า หรือซักขยี้ขย่ำนี่แหละนะใครมาโกหกคุณไม่ได้เป็นอันขาด คุณเป็นเพื่อนเรา เราจะจัดการให้หมดเห็นเป็นตัวเลือกได้ไงมันมากกว่า7แล้วเนี่ยในตะกร้าเนี่ย ในกระจาดเนี่ย เดี๋ยวเทกระจาดให้ดู โอ้โออัศวินราชาเหรียญเนาะ ถามว่าเขารออะไรเหตุผลที่รอแล้วสองอย่างเนี่ยสองไม้นี่คืออะไร รอการเงินค่ะ รอให้ปิดจ็อบเพื่อที่จะได้เงินเขาจะพาคุณไปแนะนำให้กับเพื่อนรู้จัก พาคุณให้ไปแนะนำบอกว่า โอ้ นี่นาย นี่แฟนฉัน เป็นไงสวยใช่ไหมล่ะโอ้โห เชงกระเดะเลย อันนี้เยอะไปหน่อย ค่ะ เขาจะพาคุณเขารองาน รอเงินให้จบ แล้วเขาจะพาคุณให้ไปแนะนำกับเพื่อนเขา อันนี้ห้าไม้เหรอ ห้าดาบ ห้าดาบเนี่ย แต่ทำไมมันมีสามนาง หมายถึง Five of Swords หรอ สามเขาเขียนผิดหรือเปล่าคะ เดี๋ยวนะ โอเค โอเค ค่ะ ห้าดาบ อุปสรรคปัญหา มันยังติดอยู่ตรงที่นี่แหละ เขากำลัง action อยู่ เขามีปัญหาเนาะ คู่แข่งทางธุรกิจค่ะ ห้า Pentacle ห้าเหรียญ ยังหลงทาง ยังหลงป่า และสี่ดาบยังคงนิ่ง นี่คืออะไร Queen of Pentacle ค่ะ โอเค ถามว่าสิ่งที่เขาติดตรงนี้ Justice เขาเหนื่อย วันนี้เขาต้องการสปา ฝ่าเท้า <laughs> Justice สำหรับนี้ถอดรองเท้าเมื่อยอ่ะ ยืนเมื่อยน่องนะ ใส่ส้นสูงใส่คอชชูนานๆ ปวด เล็บขบหรือไงคะเนี่ย เมื่อยอยากหาคนนวดเท้าให้นะ ประมาณนั้น อะไรสิ่งที่เขาลังเล ไม่ใช่ เขาไม่ได้ลังเล เขารอเวลา เพราะอะไรคะ เพราะ คุณคือคนที่ใช่ วันนี้นะคะเขารอให้งานจบ เขาจะพาคุณไปแนะนำให้รู้จักเพื่อน พาไปเข้าสังคมของเขา วันนี้ มีคู่แข่งทางธุรกิจ มีปัญหาความสัมพันธ์จึงนิ่งอยู่ แต่ที่สุดแล้วคือเขาเลือกคุณ เขามั่นคงต่อคุณ ค่ะ คุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่บานฉ่ำ <laughs> สวยสะพรั่ง และเขาก็รู้ว่าคุณรอเขา เขารู้ว่าคุณเหนื่อย คุณเมื่อย ณ ถ้าวันนั้นมาถึงเขาจะเป็นคนนวดเท้าให้คุณเองค่ะ โอ้ สูงอ่ะ เยอะ ไปดูอีกค่ะ นี่คือคำตอบที่ชัดเจนในใจเขา เขาให้คุณเป็นใครในชีวิตเขาคะ เมื่อไหร่ยังไงและเมื่อไหร่คุณเป็นใครในชีวิตเขาวันนี้ ถ้าวันนั้นยังมาไม่ถึง แล้ววันนี้ เขาบอกใครๆบอกกับเพื่อนสนิทเนี่ย ว่าคุณเป็นใครคะเขายังไม่เปิดตัวเนาะ อันนี้ energy เหมือนแบบ ยังลังเลยังคิดมากยังกังวล นี่คืออะไรคะ King of Chariot คุณเป็นใครหรอ เป็นเบบี <laughs> เป็นลูก เป็นคนที่รักนั่นแหละ เป็นคนที่เขารัก เดี๋ยวนะ ขออนุญาตขยับกล้อง อ๋อ ขอโทษค่ะ ค่ะ เป็นราชาถือถ้วยสำหรับนี้เขาเหมือนเอ็นดูคุณเหมือนลูกศิษย์ลูกน้อง หรือลูกเลี้ยง ลูกบุญธรรม ลูกที่รักนะ คือเขารักคุณเอ็นดูเหมือนเด็กเขาเห็นความเป็นเด็กในตัวคุณหรือผูกพันกัน ไม่ใช่ว่าจะรักลูกรักแบบนั้นนะคะ ไม่ใช่หมายถึงว่า ความรักที่อบอุ่น รักแบบไม่มีเงื่อนไข คุณเป็นใครในชีวิตเขาอีก King of Swords เป็นคนที่เขาจะ พยายามทำอะไรสักอย่างหลายสิ่งและหลายอย่างเพื่อคุณ Pentacle 9เนาะ9เหรียญเขาจะเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้คุณ เขาจะเติมเต็มให้คุณ6ดาบ ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลมันกำลังจะออกไป และตรงนี้มี1ดาบใต้สำรับคือ The Fool ค่ะ ดูเหมือนว่า คุณเป็นใครในชีวิตเหรอ เป็นคนที่เขารักแบบไม่มีเงื่อนไขแล้วก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ วันนี้ขาดอีกนิดเดียว อีกแค่เหรียญเดียว ก็จะได้ครบแล้วนะ เขาจะกลับมาดูแลคุณปัญหาทั้งหมดทั้งมวลมันกำลังจะออกไป เขาจะเติมเต็มและเขาจะเดินทางมาหาคุณอย่างรวดเร็ว The Fool สำหรับนี้ เป็น The Fool ที่งดงามอบอุ่นนะคะ ไปดูกันอีก แล้วอะไรอีกคะ ถ้าวันนี้ยังไม่พร้อมมีอะไรที่คุณควรได้รู้เกี่ยวกับเขา เหรอ ถ้าเขารอเวลาแล้วระยะเวลาที่รออยู่เนี่ย มีอะไรที่คุณต้องระวังเกี่ยวกับเขาไหม คนที่ทำงานเพื่อนร่วมงาน สามเหรียญไม่มีเขาทำงานอย่างเดียว ดูสิ ตัวเปิดหมดเลยเขาเป็นจิตรกร เป็นนักวาดภาพ เป็นช่างปั้น หรือเป็นประติมากรรมประติมากร หรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับศิลปินค่ะ ศิลปินเดียวมาแล้ว และ Nine of Wands มีอะไรที่คุณต้องกังวลอีกไหม สามเหรียญ อัศวินไม้ อัศวินเหรียญ นี่คืออะไรคะ Queen of Chalice ราชินีถือถ้วยเหรอ 9ถ้วย มีอะไรต้องคุณต้องระวังไหม อาจจะต้องระวังนะ อันนี้เขาเขียนว่าอะไร Happy Party เหรอ เขาจะไปงานเลี้ยงอะไรสักอย่างหนึ่ง ต้องระวังไหม ถามว่าจำเป็นต้องระวังไหม ก็ไม่ต้องเท่าไหร่ แต่9ก็นิดนึงก็ดีนะ งานเลี้ยงที่เขาจะไปอาจจะทำให้เขาได้เจอใคร ผู้หญิงเก่าๆผู้ชายเก่าๆของเขาอ่ะคนที่เขาเคยรู้จัก นะคะจะมีคนเข้ามา อาทิเช่นเป็นคนเก่าเป็นเพื่อนเป็นอะไรสักอย่างที่เขาจะไปปาร์ตี้ในช่วงนี้คุณควรไปด้วยนะ <laughs> ค่ะเราจะถามให้อีกมันจะต้อง มันหนักมันน่าหนักใจไหมเกี่ยวกับปาร์ตี้ครั้งนี้ที่เขาจะไปอ่ะ คุณ ควรทำยังไง คุณควรทำอย่างไร อัศวินถือเหรียญ คุณควรมั่นคงกับตัวเองแหละ ห้าไม้ มันมีคนเข้ามาจริงแต่ หนึ่งเหรียญ ไม่มีใครเอาของคุณไปได้ ไม่มีใครแย่งคุณไปได้ คนสำคัญยังไงก็สำคัญค่ะหนึ่งเหรียญและหนึ่งถ้วย คนสำคัญยืนเฉยๆเขาก็รักเอาสิ นี่คืออะไร King of Wands ค่ะ เขาไม่ไปไหนหรอกเขาอาจจะแค่มีคนมาบีบน้ำตามาขอกลับมาคนเก่าหรือเพื่อนเขานั่นแหละนะมาเล่าความตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเวลาคนเมาอ่ะคุณประมาณนั้นในงานที่เขาไปแต่คุณควรระวังไหมคุณก็ควรที่จะฟังหูไว้หูอย่าเพิ่งเชื่อไพ่อย่าเพิ่งเชื่อใจหวาน <laughs> นะดูสถานการณ์กันต่อไปแต่คุณสำคัญยังไงก็คงสำคัญอยู่ดีค่ะ มาดูอีก แล้ว คำตอบที่ชัดเจนตั้งแต่ข้างต้นคือเขาเลือกคุณชัดๆสิคุณกับเขานี่มันยังไงท้ายที่สุดแล้ว คำตอบวันนี้อาจจะชัดเจนแล้วอนาคตล่ะคะสิ่งที่จะเป็นไปกับความสัมพันธ์นี้ สองเหรียญ อันนี้คือหน้าปกของเรา8ไม้มันจะโฟลไป พลังจิตพลังใจพลังงานของคุณและเขาดึงดูดกันความรักและความสัมพันธ์นี้มันจะโฟลไปมันส่งถึงกันได้ ถึงแม้มันจะยังไม่ได้ไปไหนอาจจะต้องรอ แต่มันมีความเป็นไปได้สี่ไม้ อนาคตเนี่ยพวกคุณจะได้มันจะได้เฉลิมฉลองกันจะได้จัดงานปาร์ตี้เมื่อไหร่คะ ในวันที่คุณรอเหรอ อันนี้เหมือนฮาโลวีนเนาะ เดือนไหนตุลา การเนี่ยความสัมพันธ์มันจะดำเนินไปอย่างช้าๆมีความสุขมีความรักสุขที่ได้รักสุขที่ได้คิดถึง สุขที่ได้แบ่งปันสุขที่ได้ให้และความคิดถึงเขาส่งให้คุณทุกวัน คุณรับได้ไหมคุณสัมผัสได้ไหมแล้วเมื่อไหร่จะได้เจอกันเหมือนเนี่ยการเฉลิมฉลองฟักทอง ตุลานะและอันนี้อะไรอ่ะ สเตรง ทนหน่อยอดทนหน่อย นะคะ คือความอดทน สเตรงสำหรับนี้หรือคุณควรจะออกกำลังกายบ้าง <laughs> เพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรงเพื่อที่จะรอเขา ค่ะไปดูอีก แล้วอะไรอีกคะ Hanged Man ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวลดูคุณเหนื่อยนี่ไงไปออกกำลังกายรอเขาทำใจให้สบายๆแล้วก็ออกกำลังกายเสร็จแล้วไปแช่น้ำ <laughs> ค่ะมาดูไพ่สรุป ขอ3ใบพอ สรุปยังไง มีอะไรที่คุณควรจะได้รู้อีกเกี่ยวกับตัวคุณเองนะเพราะว่าเขายังไงเขาก็กลับมายังไงเขาก็เลือกคุณแต่ระวังเรื่องปาร์ตี้ที่จะไปแล้วเรื่องของคุณล่ะคะ The Hierophant มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุณเป็นคนที่มีเซนส์แรงฝันแม่นก้าวดาบแต่ให้รู้ว่าคุณช่วงนี้คุณนอนไม่หลับคุณคิดมากคุณกังวล อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างตามติด Knight of Chalice โอเค ท้ายสำรับคือหนึ่งไม้หนึ่งไม้สำรับนี้ดูเขาชี้ไม้กายสิทธิ์ไปที่เทียน มันมีพลังงานบางอย่างหรือคุณและเขาดึงดูดกันส่งพลังงานส่ง passion ส่งเรื่องราวอบอุ่นละมุนถึงกันถึงแม้จะไม่ได้อยู่กันด้วยกันทำไมถึงไม่ได้อยู่ นะไพ่สรุปของคุณเนี่ยคือให้คุณรู้แหละ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ดีที่ปรึกษาหรือ คนดีๆคอยสนับสนุนคุณอยู่ค่ะไม่ต้องกลัวสิ่งใด แต่ถ้าคุณนอนไม่หลับให้คุณทำอะไรให้คุณทำใจให้สบายๆเนาะเพราะอะไรที่เป็นของคุณมันก็จะเป็นของคุณ ค่ะ คนที่เข้ามาเลือกเนี่ยอาจจะมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับการนอนเนาะทำยังไงคะ คุณดูสิคะเขาคิดถึงคุณคุณคิดถึงเขาทำไมถึงนอนไม่หลับอาจจะเป็นเพราะจิตใจเชื่อมโยงซึ่งกันและกันอัศวินถ้วยเนาะ ค่ะก็จะประมาณนี้มาดูไพ่เราเขาอยากบอกอะไร เกี่ยวกับเขา เป็นคู่แบบไหน ใช่ ไพ่อยากบอกอะไรอีกนะคะ เป็นคู่ที่มาให้บทเรียนไง forgiving and learning ให้บทเรียน วันนี้ free yourself ถ้าคุณเหนื่อยเนี่ย energy ของคุณน่าจะเป็นคุณที่นอนไม่หลับคิดมากกังวล ไม่ต้องคิดมากค่ะปลดปล่อยตัวเองพาตัวเองออกไปที่โล่งๆเพื่อความสบายใจของเราก่อนเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเอาเราเป็นที่ตั้งค่ะคุณต้องรักตัวเองก่อน calling in your soulmate เนี่ยไพ่เชื่อมกันเห็นไหม forgiving and learning คนที่มาสอนคุณก็คือครูบาอาจารย์บทเรียนราคาแพงและ ถ้าคุณนอนไม่หลับคุณลองออกไปโลกกว้างๆปลดปล่อยตัวเอง free yourself และตรงนี้ค่ะ calling in your soulmate คุณก็ร้องขอคู่เนื้อคู่ส่วนตัวเขาเองก็เช่นกันเขาและคุณต่างฝันถึง ระลึกถึงยังคง คิดถึงกันอยู่เสมอค่ะก็จะประมาณนี้ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุข รักมั่นคงขอบคุณมากนะคะอย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ผู้อ่านด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ